โอ้โห เจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่เลย ไอตัวเมื่อกี้ที่ลอดช่องไปหรือเปล่า อ่า สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะเราก็มาอยู่กันที่อ่าวบ่อทองหลางที่อำเภอบางสะพาน ตรงนี้คือจุดวัดบ่อทองหลาง เป็นจุดจอดรถแล้วก็จุดชมวิว โอ้โห ดูดิ วิวทิวทัศน์มันเปลี่ยนแปลงไปนะ มันไม่เหมือนหาดธรรมดาธรรมดา เฮ้ย รถจะจอด จะชนตูด นี่มาดูทางนี้เลย เฮ้ย เราไม่เคยไปทะเลที่มันเป็นเกาะแก่งอย่างนี้มาก่อนเลย มันเป็นเหมือนภูเขาเลยเนาะ ดูดิ เออ เออ ก็ภูเขานี่หว่า ภูเขากลางทะเลนะ นี่ไง นี่ไง มันเป็นหาดเห็นไหม มันต่อกัน ชายหาดเดินไปได้ประมาณนั้น อุ้ยแต่น่าจะเจ็บเท้าเลยล่ะ <laughs> โอ้นั่นนะเขาก็เล่นกันตรงชายหาดตรงนี้เนี่ย คือหาดบ่อทองหลางนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ไหนป๊าป๊าเจอตัวอะไรไหม เจอตัวอะไรไหม ปูเหรอ จริงปะ ไหนดูสิดูสิ ปูนี่นี่น้ำมันซ้อหินอุ้ย เป็นรูเลย มีปูปูอยู่ในร่องนั่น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 ในร่องในร่อง เออ มีปูอยู่ในร่องด้วย เวลาคลื่นมันแรงๆมันก็จะกระเซ็นเปียกเรานี่เนี่ยโอ้น้ำเข้าร่องหินเลยนะดูดิ เฮ้อุ้ยวิวสวยมาก โอ้โห เฮ้ น้องภพเห็นปลาด้วยเหรอ อุ้ย อุ้ย น้ำกระเด็นมาข้างหลังน้องภพเลย คลื่นมันตีมาลูกตุ่ม โอ้ยโดนโนนนตุ่มไปเราไปดูริมนู้นกันบ้าง แต่ขยะเยอะจริงๆนะ โอ้โหป๊าป๊าใช้ดาบฟันหินขาดเลยอะ เจ๋ง ยอด ไปดูที่ไปดูสิ โอ้โห นี่เป็นหินขาดเลยนะเนี่ย โอ้โหหินทั้งลูกเลย สวยอะสวยมาก เหมือนใครเอามีดมาหั่นน่ะ โอ้ยสวยสวยสวยจริง สวยจริง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นั่นเห็นแล้ว ปูปูยักษ์โอ้โหตัวใหญ่เลย ไอตัวเมื่อกี้ที่ลอดช่องไปหรือเปล่า พี่ธัญญาไปไกลมาก ไปไวมากเลยไม่รอเราแล้ว ตอนนี้นะเราก็จะมาดูมุมนี้กันให้ชัดเจน โอ้โหเนี่ยทางนี้เนี่ยแบบหินสวยเลยนะเนี่ย นี่นี่เรือประมง มาข้างหลังเราแล้ว อันนี้เรือที่เขา ไปกลางทะเลเลยแหละเนาะ เออ ไปตกหมึกกลางคืนกลางคืนด้วยอะที่เป็นสีเขียวไฟอะ โอ้ เรือประมงมาแล้วจะมารับน้องภพหรือเปล่า พาน้องภพไปลอยทะเลเลย นี่มีนกหากิน หาปลาอยู่หลังหินโอ้โห อ่าตอนนี้นะเรามีที่หนึ่งจะให้ดู โอ้ ตรงนี้มันเป็นจุดแหวกน้ำกร่อย <laughs> จุดเชื่อมต่อทะเลกับน้ำจืดน้องภพ โอ้ปีนขึ้นมาดูด้วย นี่ไง แล้วก็มีเรือประมงอยู่ทางนู้นนะนี่นี่นี่เป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยเขาทำสันทรายเอาไว้เพื่อเพื่อเหมือนเหมือนเป็นประตูน้ำเค็มเออปลาลงมาแล้วถ้าลงไปเหมือนจะเตี้ยไงมองไม่เห็น <laughs> ก็เลยต้องปีนบนหลังคารถเนี่ยน้ำกร่อยเนี่ยเส้นเนี้ยคู่ขนานไปกับทะเลเลยนะ เป็นประตูน้ำมาจากทะเลแล้วก็ผสมกันตรงนี้กลายเป็นน้ำกร่อยเส้นนี้เลย เห็นเรือประมงด้วยใช่ไหมน้องภพนี่ข้างหน้านี่ ไป โอ้ ไปกันไปกัน